ไปลบไฟล์ขยะใน Line เพื่อคืนพื้นที่ให้ iPhone ของเรากันค่ะ สวัสดีค่ะ ฟังก์ชันจากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะ วันนี้จะมาแนะนำลบไฟล์ขยะหรือไฟล์ cache ของใน Line กันนะคะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าไฟล์ cache หรือไฟล์ขยะคืออะไร มันคือไฟล์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเปิดคอนเทนต์ต่างๆนะคะ โดยคอนเทนต์เหล่านี้จะถูกเก็บเรียกว่าไฟล์ cache นั่นเองนะคะ ที่สำคัญการลบไฟล์ cache ไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ ไม่จำเป็นต้องสำรองข้อมูลค่ะ และอีกอย่างจะช่วยให้
Okay.
iPhone ของเราเนี่ยมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และ iPhone ของเรายังสามารถเลือกลบเฉพาะรูปภาพ วิดีโอ ไฟล์ หรือเอกสารต่างๆ ที่เราใช้พูดคุยกันอีกด้วยนะคะ โดยข้อมูลการแชท รูปภาพ วิดีโอ เอกสารสำคัญต่างๆ จะไม่หายไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูวิธีการลบไฟล์ขยะกันค่ะ ค่ะ และวิธีต่อไปคือวิธีในการลบไฟล์ cache ของ Line นะคะ ให้เพื่อนๆกดไปที่แอปพลิเคชัน Line เลยค่ะ จากนั้นให้กดไปที่รูปเฟืองนะคะ แล้วกดไปที่แชทค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆกดลบข้อมูลค่ะ รอสักครู่นะคะ การลบไฟล์ cache ของ Line ไม่จำเป็นต้องสำรองข้อมูลนะคะ ไม่ได้ทำให้ข้อมูลสำคัญของเราหายนะคะ แค่จะคืนพื้นที่ให้กับ iPhone ของเรานั่นเอง เห็นไหมเครื่องนี้ไฟล์ cache เยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกลบเฉพาะรูปข้อความเสียงไฟล์ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วเมื่อโหลดข้อมูล cache เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดที่ลบข้อมูลที่เลือกได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะเลือกลบที่รูปข้อความเสียงหรือไฟล์ก็ได้นะคะ กดเลยค่ะ ลบข้อมูลค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ iPhone ของเราก็จะไม่มีข้อมูลไฟล์ cache เหลือแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จบแล้วนะคะกับวิธีการลบไฟล์ขยะใน Line เพื่อนๆอย่าลืมทำตามกันดูนะคะ แค่นี้เราก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเอง และต่อไปจะมีคลิปอะไรมาแนะนำฝากเพื่อนๆติดตามและพูดคุยกันได้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย